ครับสวัสดีครับเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พศ 2567 จอจันเข้ามาแล้วครับมื้อนี้ครับแม่ครู่กับพาลูกศิษย์ลูกหาครับมาร่ำถวายองค์ปู่องค์ย่านะครับอยู่วัดป่าบ้านเมิด หรือว่าวัดปู่เททองนะครับเนาะตำบลสำเภาอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับหลังจากครับร่ำถวายเสร็จแล้วครับแม่ครู่ครับกะสี ว่านป่วยท่านครับว่านป่วยท่านนะครับเนาะพร้อมกับแกกน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแซ่บของแม่ครู่หอมหวนนะครับเนาะครับ FC มาร่วมงานมื้อนี้ครับสิได้เทิงโปรยท่านครับโปรยท่านกับ FC เนาะครับส่งมานะครับแม่ครู่ก็นำมาหว่านเนาะครับเพื่อ FC สิได้เก็บโปรยท่านครับผมผู้ใดๆแล้วก็สุกๆมันๆพร้อมกับน้ำปลาร้าแซ่บกับแก้วบองแซ่บเนาะครับเนาะ ทีมงานแม่เตียงทองครับเพิ่น เฮ็ดโรงทานน้ำปลาร้า กับ แก้วบองแม่ครูหอมหวนนะครับมื้อนี้โอ้ FC ก็มาเต็มเดินวัดเลยครับมารวมพิธีล่ำขอโชคนะครับล่ำถวายขอโชคองค์เจ้า องค์ปู่นะครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าองค์ปู่ทุกพระองค์นะครับที่วัดป่าบ้านเมิดครับมื้อวันที่ 30นะครับ พฤศจิกายนนะครับครับผมพศ 2567 ครับมื้อนี้แม่ครู่กับประกาศให้โชคที่ครับประกาศให้โชคนะครับก็คือ มีความฝันของ ครับของคุณพ่อบุญมากนะครับฝันว่ามีคนขี่รถบักเบนนะครับขี่รถบักเบนไปส้นหนามนอาญะเลยครับทะเบียนก็19นะครับเนาะ19และกาแม่ครู่ครับเพิ่นไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับปู่ตาให้แม่ครู่ไปหยิบรางวัลเลขท้าย2ตัวเขียนก็คือ69นะครับ69ปู่บอกให้ไปหยิบ90ใบนะครับ ครับผู้ใดได้ฟังคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับก็ไปต่อคิวเนาะครับหรือว่าไปเก็บโปรยทานน้ำกันก่อนแล้วก็สิไปต่อคิวเอาปลาร้าเนาะครับเอาปลาร้าแซ่บของแม่ครู่หอมหวนนะครับพร้อมปลาร้าน้ำปลาร้าตำบักส้มน้ำปลาร้าใส่อ่อมใส่แกงเนาะครับพร้อมกับน้ำพริกแก้วแมงดา ครับผมกระปุกโอ้พอดีงามเนาะครับมีรูปแม่ครู่โลโก้แม่ครู่อยู่ข้างกระปุกนะครับน้ำปลาร้าคือกันครับเป็นรูปแม่ครู่อยู่ข้างกระปุกนะครับเนาะครับฝาแดงครับจะใส่ตำส้มนะครับเนาะฝา ฝาเหลืองฝาเหลืองหรือว่าฝาส้มนี่แหละครับสิเป็นใส่แกงใส่ออมนะครับน้ำปลาร้าก็มี3รสคือ น้ำพริกแมงดา แล้วก็แจ่วบองธรรมดา แล้วก็น้ำพริกตาแดงครับผมFC ได้กินได้ซิมแล้วครับขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆมื้ออื่นครับก็ขอให้เงินล้านแตกประตูผู้ทุกคนแอดยิมจะไปเข้าแถวก่อนครับสิบ่ทันเนาะครับเนาะหรือว่าไปญาติโปรยท่านก่อนไปหยิบโปรยท่านก่อนแล้วก็จะไปเข้าแถวเอาปลาน้ำปลาร้านำกันนะสำหรับคลิปนี้ ก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับ แม่ครู่ช่วงแจกปลาร้าแม่ครู่สิ ให้โชคตัวใดบ่ก็รอติดตามไปพร้อมๆกับแอดยิมครับ ครับเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแดงยังมั่นคง ยังคิดถึงข้างก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกี่ เฮาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิฮักกัน บ่ไม้ มั่งแต่เป็นอย่าง บ่คืน คง
ครับครับเป็นผลงานเพลงอดีตรักกุหลาบแดงนะครับ เป็นผลงานเพลงของแม่คู่หอมหวน ครับต่อไปเข่าแถวนะครับเด้อเข่าแถวเอาปลาร้าครับเข่าแถว
อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา
เข่าแถวดีครับเข่าแถวงามครับเข่าแถวงาม
หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดิน หรือไม่แค่ห่วงคงคอยอยู่นา
ครับปลาร้าแม่คู่หอมหวนนะครับเนาะ ครับ สาธุสาธุ
กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา
ครับบรรยากาศนะครับ
14 กุมภาวันวาเลน
ครับปลาร้าแซ่บปลาร้านัวครับหรือว่า
ไท
ครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าพี่น้องครับว่ามี
น์
งานเฮ็ดนะครับ เอาไปซื้อไปขายก็ได้ครับผม
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ ใช่เอ่ยใช่ตั้งแต่ปีก่อนที่เคยมั่นรักความอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกัน
ย่างแซ่บนะครับเด้อใส่ตำส้มใส่ได้ทุกอย่างครับ
กุมภา
มีน้ำพริกปลาร้าพร้อมครับน้ำพริกปลาร้าฝาแดงนะครับฝาแดงคือน้ำพริกปลาร้าแก้วบองครับผมนะแมงดาครับ
สีแดงไอ้ให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชาย
ใจเคยเพ้อคิดฮอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดง
ครับกันมันแซ่บกันมันเบิดเนาะครับเนาะว่าที่ผามือพวกคู่กันครับคุณละครับหอปูชีพขาวหอปูตาหรือว่าบ้านแม่คู่หอมหวนนะครับเด้อ
ครับ 4 กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรอม
ไอ้เอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไอ้อย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา
ยอดน้ำยอดน้ำ
คือสาวเป็นสีเงาเงาคำ
โอ้ผู้ใดยอดน้ำได้เห็นบ่
ใช่น้องกับตาคงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิง
ผู้ซอยนะครับ
กลับมาเมื่อไรจะหวนกลับนา
โอ้แตงโมยอดถอนสายบัวยางงาม
กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูวายคอยอยู่เป็นจังไหนก็สิฮักมองสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหัก
ครับขอฝากผลงานเพลงใหม่นะครับนะครับอดีตนักกุหลาบแดง
สีนาง
ผมเป็นผลงานของแม่คู่นะครับแต่งครับให้อาจารย์สมคิดรองคู่ครับแม่คู่เอ้ายิ้มเบ้ายกก็ได้ขอบคุณครับสำหรับเจ้าภาพนะครับเนาะครับผมเอาพ่อผมก็ได้ครับแซ่บนะครับ ครับเขามีนักกินครับเขาไปกินเขากับข้าวเจ้าก็แซ่บครับน้ำปลาร้ากันครับหมูเขาขึ้นทอดครับเค้กไส้ครับบ่มีกินข้าวเลยครับเด้อแซ่บครับผม ครับขอขอบคุณนะครับ FC ครับที่มาร่วมครับมื้อนี้นะครับพิธีครับล่ำถวายครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ปู่องค์ย่าองค์ปู่ทุกพระองค์นะครับ แม่ครู่หอมหวนเฮานะครับที่เป็นผู้นำนะครับเป็นหรือว่าครับเป็น ผู้นำสายบุญนะครับที่ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างหลายวัดหลายว่านะครับบ่ว่าจะเป็นทางวัดสาสนุบลวรารามนะครับช่วงนี้สร้างเสือกำลังปูกระเบื้องให้องค์เจ้าย่านะครับครับผม กระหลายตารางเมตรเติบนะครับแล้วก็สร้างควบคู่กันไปเรื่อยๆครับค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเฮาก็บ่ค่อยได้โชคปานใดนะครับบ่ได้โชคครับแม่ครู่ก็ งวดนี้นะครับวันที่30นี่ครับก็บ่มีต้นผ้าป่านะครับมีโชคย่ำใดพุ่นละครับเอาให้ทั้งพระอาจารย์เนี่ยนักน้อยพระอาจารย์เพิ่นมาไอ้นั่นไอ้น้ำพริกปลาร้าครับผมเพิ่นย่างมาแล้ว ครับ ครับเพิ่น ฝากไว้หลวงปู่น้ำเนี่ย <laughs> ครับปลาร้าแซ่บเนาะครับเนาะ ครับปลาร้าแซ่บปลาร้านัว ครับที่ทีมงานคุณแม่เตียงทองนะครับเพิ่นเฮ็ดลงท่านครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับนี่ ยุกิคือกันเพิ่นบ่ถือเลขถือเบื่อนี่ล่ะเพิ่นก็ได้อันนี้ล่ะบ่ยอดบ่ตายยอดปลาร้าล่ะคำเขายังไงตุ้ยบุยบาทเดียวอ่ะแซ่บครับผมก็อย่าลืมนะครับ ความฝันของคุณพ่อบุญมากครับฝันว่าขี่รถบักเบนขั้นของแม่คู่นะครับหรือว่า ผู้ใดผู้ขี่ไปส้นว่าสันว่า หนามุนอายะครับทะเบียนกัน19สำหรับตัวเลขคำนวณของแม่คู่ก็คือ9กับ4นะครับมา9กับ4งวด1ธันวานะครับเนาะ9กับ4แล้วก็10ที่เพิ่นไปดึงไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้มี97 98 19 90ครับผมแล้วก็69แม่ปู่ให้แม่คู่ไปดึงรางวัลเลขท้ายงวดวันที่1ธันวาคมครับก็คือ669นะครับให้ดึง90ใบนะครับสาธุสาธุนะครับเนาะครับ69ให้ดึง90ใบครับผมนี่แหละครับเป็นแนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทั้งช่องกาบอได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเบิ่งเป็นการบันเทิงหรือว่าเป็นแนวทางครับผม พุทธนาคยุกีเพิ่น โอ้แต่เสียบเนี่ย ครับให้ยิ้มซิมน้ำเนี่ย ครับ ครับมันหมากไงแม่ ครับของเสียบครับหลังจากถวายปู่แล้วนะครับเนาะลูกหลานก็ได้มาอยู่มากินครับให้ ครับให้เป็นยาให้โชคให้มานผู้ใดได้ กินหลัง ปู่เพิ่นสันแล้วนะครับหลังวิธีไหว้เสร็จแล้วครับให้โชคมันมานน้ำกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมอาจจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับให้ FC ทุกท่านหรือว่าบ่ได้เดินทางมาครับก็ให้โชคมันมานน้ำกันครับเฮ็ดอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการมื้ออื่นนะครับก็ขอให้ บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตานะครับขอให้ได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องครับได้ฟังเสียงปู่สอนคติธรรมปู่ตาสิสอนคติธรรมลูกหลานหรือว่าให้โชคลูกหลาน แบบใดนะครับฟังดีๆนะครับเด้อมื้ออื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อบ่พลาดคลิปเด็ดมื้ออื่นปู่ตาครับวันที่1สิสอนคติธรรมอันใดให้ลูกให้หลานที่ประทานโชคอันใดให้ลูกให้หลานครับรอติดตามมื้ออื่นครับสำหรับมื้อนี้ครับแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมครับขอสวัสดีครับ